I'm a beautiful girl. 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl.
Happy New Year 2010 ค่ะทุกคน เย้ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าปกติทุกเทศกาลเนี่ยนะคะซีก็จะมีคลิปเพี้ยนๆมาให้เพื่อนๆได้ดูอยู่แล้ว แต่ว่าซีมีของขวัญมาให้สำหรับปีใหม่นี้ด้วย ตามที่เห็นในคลิปนะคะ และของขวัญของซีก็คือ ตึกตัก ตึกตัก เทนเทนเทน Samsung Omnia 2 White รุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมเครื่องนี้จะต้องเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆด้วย ไปดูฟีเจอร์เลยดีกว่าจ้า ฟีเจอร์ที่1นะคะที่ซีชอบชอบก็คือจอคมภาพชัด เดี๋ยวจะลองให้ดู โอ้โหรูปแรกของกล้องตัวนี้ ชัดแจ๋วแหววสักขนาดนี้ถ่ายออกมานี่กลายเป็นดาราเกาหลีเลย
แต่จริงๆคนถ่ายก็หน้าตาดีด้วยค่ะต้องเข้าใจจุดนี้นิดนึงนะคะ
จะเห็นได้ว่านี่ <laughs> จอก็ชัดภาพก็ชัด Hello test test Happy New Year 2010 สำหรับคนที่ได้เครื่องนี้ไปนะคะ คลิปนี้ถูกถ่ายทำอยู่ระหว่างการถ่ายทำเลยทีเดียว และซีก็จะไม่ลบด้วยเพราะว่ามั่นใจมากว่าดูดี หรอ <laughs> ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะที่ กล้องโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นเนี่ยตอนนี้ควรที่จะทำได้แล้วนะคะ และเครื่องนี้ก็ทำได้ดีก็คือว่าอย่างรูปเมื่อกี้ที่ซีถ่ายขึ้นไปซีสามารถอัปโหลดลงไปบน Facebook ได้เลยทันทีค่ะ ตอนนี้กล้องถ่ายรูปยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้ <laughs> ถ้าเพื่อนๆยังมี Account อื่นๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาลงได้ แล้วก็หรือว่าจะ browse เล่นเว็บต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมี Opera Browser มาให้แล้วนะเด้อยากได้แล้วใช่ปะล่ะ <laughs> ไม่ให้ เอ้ย ไม่ใช่ เอาล่ะ คนที่อยากได้นะคะ วิธีการง่ายๆ ทายมาดูว่า C ชอบฟังก์ชันไหนที่สุดที่เมื่อกี้ C ได้บอกมา บอกใบ้ให้แล้วนิดนึง แล้วส่งอีเมลมาหา C นะคะว่า C ชอบฟังก์ชันไหนที่สุดที่เมล c@ceemeagain.com ให้เขียน subject มานะคะ C จะได้หาเจอง่ายๆว่า Omnia 2 White แล้วก็ตอบมาว่าฟังก์ชันไหนคือฟังก์ชันที่ซีชอบที่สุดมันง่ายอย่างเงี้ยล่ะ <laughs> โอเค แล้วซีจะทำการประกาศผลนะคะ ในวันที่ 14 กุมภาจะส่งทั้งอีเมลไปให้คนที่โชคดี แล้วก็มาเช็คในเว็บไซต์นี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวซีจะประกาศบนเว็บด้วย เอาเป็นว่าซีจะรอเมลเพื่อนๆอยู่นะคะซีชอบฟังก์ชันไหนนะ แล้วตอบมานะคะ
I don't want a lot for Christmas.
บ๊ายบาย
There's just one thing I need. I don't care about the